ชาวเน็ตเห็นตรงกัน เธอโชคดีได้พระเอกดังคนนี้เป็นสามีและพ่อของลูก อีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัวแล้วสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ และภรรยาวิกกี้ โดยสาววิกกี้เพิ่งให้กำเนิดลูกสาวคนแรก น้องวิริน ณภรักษ์ คณารศ โดยเราจะเห็นภาพความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องวิรินอยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรมคุณพ่อคุณแม่ ล่าสุดมีคลิปน่ารักของพ่อเวียร์ลงโซเชียล ขณะยืนตากผ้าให้คุณภรรยาและลูก ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ความโชคดีที่มีผู้หญิงต้องการพ่อของลูกแบบนี้ พระเอกก็ทำได้ทุกอย่างครับ สู้ๆค่ะ โอ๊ยคุณพ่อน่ารักจริง ตากผ้าอ้อมให้ลูก